ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถหรู luxury เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน อยากจะนำเสนอเพื่อนๆกันนะคะ เข้ามาปุ๊บก็รีบรีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหารถนะคะที่มาพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยนะคะรอบคันนะคะ ได้ทั้งสวย luxury นะคะ ขับไปไหนก็ทำให้เราดูดีไปหมดเลยนะคะ และนี่คือ Mercedes-Benz C220D นะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ รถปี 2020 ที่สวยมาก ๆ ทุกคนค่ะ คันนี้น่าจะผ่อนเพียง 20,000 กว่าบาทนะคะ ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นล้าน วันนี้ค่ะ จับต้องได้แล้วนะคะ เอื้อมถึงแล้วอยากให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ออกรถกันนะคะ เช่นเคย ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีถึงบ้าน จะซื้อสดเทิร์นรถหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะ รับประกันนะคะ เครื่องเดิม ตัวถังเดิม แม้กระทั่งสีเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เขามีอะไรน่าสนใจบ้าง รถสีขาวนะคะ นี่นะคะ กระจังหน้าเบนซ์สวยๆเท่ๆเลยเห็นแล้วแบบ ว้าวมาก และนุ่มสุดๆเลยนะคะ อยู่ที่นี่ก็ดีนะพลอยจะได้ขับทุกรุ่นเลยเพื่อนๆค่ะ ไฟหน้า Daylight นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ให้ครบชุดอยู่แล้วค่ะ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง 310 องศา ด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ รับประกันความประหยัดอยู่แล้วนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ล้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ยางมิชลินค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ปลายกระจกนะคะ มือจับนะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยค่ะ และนี่คือ Mercedes-Benz C220D นะคะคันนี้สวยมากทุกคน เรียบหรู Luxury สุดๆ ไฟท้าย LED นะคะ เซ็นเซอร์ก็ด้านหลังมีมาให้ ได้กล้องด้านหลังด้วยนะคะ เอาล่ะสำหรับใครนะคะที่ตามหารถแบบคลาสนี้แบบนี้อยู่นะจ๊ะ นี่คือรถที่ตั้งใจคัดคุณภาพมาให้ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าทุกคนขานะคะ ใช้งานกันสะดวกสบาย นี่นะคะมีม่านใส่ของนะคะ แบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ พื้นที่ได้เยอะๆเลยทุกคนขาจุของได้จุใจเลยค่ะสำหรับภายในเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ นี่เพื่อนๆก็จะได้บรรยากาศแบบ luxury สุดๆเลยนะ อันนี้ลำโพงเครื่องเสียง Bose แน่นอนนะคะ ทรงนี้แล้วนะ นี่จากชุดเบาะสวยๆ ตัดเย็บสวยๆนะคะ แบบ luxury ได้เบาะนั่งสบาย ที่พักแขน ที่วางแก้วนะคะ นี่น่ารักไหมอุ้ยน่ารักจัง <laughs> นะคะแล้วก็นี้ก็เปิดขึ้นได้นะคะ เป็นถาดวางอาหารเนาะ นี่นะคะ ซื้อขนมมากินบนรถได้นะคะ มีช่องแอร์ให้ด้านหลังอีก 2 ช่อง เพดานคือสะอาดสะอ้านเลยทุกคนค่ะคันนี้ก็ เลิศค่ะเลิศมากๆ สำหรับที่นั่งคนขับนะให้ดูกันนะคะ รถนะคะก็ได้เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าปกติแล้วเนี่ยเบาะจะปรับไฟฟ้าตรงนี้ใช่ไหม แต่ Mercedes-Benz นะคะเขาก็จะปรับแบบ ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือที่นั่งเบาะนี้เบาะหลังนะคะ แล้วก็ตรงศีรษะตรงนี้ให้เราด้วยนะคะ ชุดเครื่องเสียง Bose จะบอกว่าเสียงดีมาก มากแม่เอ้ย <laughs> ทำ JBL นี่แบบ soft ไปเลยทุกคนค่ะ เอาล่ะนะคะก็สมราคาเขาแหละนะคะ แต่วันนี้ให้เพื่อนๆในราคาที่ประหยัดไปเป็นล้านเลยเพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะ คันนี้ค่ะเป็น Benz นะคะที่ เป็นดีเซลทุกคนเสียงเครื่องเขาจะแบบเพราะๆเลยอะนะคะ ได้พวงมาลัย Multifunction Cruise Control Paddle Shift นะคะ ปรับ volume เสียงขึ้นเสียงลงได้เลย รถปี 2020 นะคะ วิ่งไปประมาณ 92,710 โลนะคะ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะคะ คันนี้ก็ตามระยะเลย นี่คือความสวยของรถนะคะ เครื่องยนต์นะคะ สวยๆ แบบนี้นั่งนุ่มสบายทุกคนค่ะนี่พอจะให้ดูกันนะคะ มีองศาด้านรถออโต้แรงลมอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ ถัดลงมานะคะเป็นช่องแอร์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะแอร์ดีไซน์สวยๆ เลยนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิคอนโซลเป็นลายไม้สวยๆ มีนาฬิกาให้ด้วยนะคะ ระบบเดินทาง Navigator นะคะก็มีให้ตรงนี้ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ได้รถนะคะ ทรงหรูดูแพงนะคะ สมรรถนะนะคะล้ำเลิศ คันนี้สวยมากๆนะคะ Mercedes-Benz นะคะ นี่นะคะมีไฟส่องสว่างที่ม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ประหยัดไปเป็นล้านทุกคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆตามหาอยู่นะคะ นี่แหละ คุณได้เจอของดีของแรแล้วค่ะ ดีที่ 1,250,000 บาท ผ่อนเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้น ไม่ใช่สิ ผ่อนเพียง 20,000 กว่าบาท 22,000 ทุกคนค่ะนะ ถ้าอยากได้คันนี้แล้วมาเป็นเจ้าของกันนะคะ รถสวยมากๆเลย เดี๋ยวพลอยให้ดูนะคะ กล้องนะคะ กล้อง 360 องศานะคะ เดี๋ยวเราก็เปิดเป็นเกียร์ R นะคะ นี่จะเห็นแบบรอบคันแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ สวยไหมทุกคนมีเซ็นเซอร์ให้ครบชุดเลยนะคะ ถ้าคันนี้ถูกใจใครแล้วนะคะ ก็เป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ